สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเคส TUF Gaming GT502 สีดำนะคะ จากแบรนด์ ASUS ตัวนี้นะคะ มีมุมมองแบบด้านหน้า ด้านข้างเป็นกระจกนิรภัยนะคะ อีกด้านของตัวเคสนะคะ จะเป็นฝาทึบแต่จะไม่ทึบไปซะทีเดียวเลยนะคะ จะมีรูระบายลมเข้าลมออกด้วยนะคะ ด้านข้าง ภายในกล่องนี้นะคะจะมีคู่มือนะคะ และอีกกล่องเล็กนะคะ จะมีอุปกรณ์ต่างๆในการติดตั้งนะคะ ตัวนี้รองรับเมนบอร์ด ATX Micro ATX Mini ATX ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ค้ำการ์ดจอนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน็อต ต่อมานะคะจะเป็นสาย cable tie กับสายรัดสายไฟนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสายต่อไฟ LED นะคะ สุดท้ายจะเป็นที่ตั้งการ์ดจอแนวตั้งนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ภายในด้านหน้านะคะ และนี่ด้านหลังนะคะจะมีช่องระบายอากาศนะคะ ช่องระบายความร้อนและช่องใส่อุปกรณ์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นด้านข้างเป็นพื้นที่ใส่อุปกรณ์เยอะมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีพอร์ต USB 3.2 2 ช่องนะคะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ แจ็คหูฟัง 1 ช่อง และปุ่มควบคุมไฟ LED นะคะ และปั๊มชื่อรุ่นไว้ด้านหน้าด้วยนะคะ ด้านบนของตัวเคสนะคะ จะมีสายรัดแบบสไตล์ TUF Gaming นะคะ 2 เส้นนะคะ เป็นสายรัดที่ทนทานและถอดออกได้ทั้ง 2 เส้นเลยนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึงสูงสุดถึง 30 กิโลกรัมเลยนะคะทำให้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะคะ ออกแบบตามสไตล์ ASUS เลยค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ